อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม พบกันอีกครั้งครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธราอ่าในคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนมาดูว่า อ่าพอดีมีเพื่อนๆหลายคนถามผมมาว่าสแครปในฝรั่งเคยเจอไหม ผมก็ตอบเพื่อนๆไปไม่เป็นเหมือนกัน ผมไม่รู้จักครับว่าไอ้สแครปเนี่ยมันคืออะไร <laughs> ผมก็เลยไป search ในไอ้ Google ดูว่าอ๋อมันคือปัญหาอย่างนี้ครับ ไอ้ลูกฝรั่งแล้วเนี่ย ผมพยายามหาในสวนผมแล้วนะ หาไม่เจอจริงๆ แต่ผมเคยเจอครับ แต่ว่าแนวการทำปลอดสารอย่างผมเนี่ย ผมจะมีการแก้ไขยังไง เพราะผมก็เคยผ่านมันมา มันจะเป็นลักษณะ เอาตรงนี้แล้วกัน มันจะได้มองเห็นง่าย ๆ ก็คือ อย่างลูกฝรั่งแล้วเนี่ย มันจะมีจุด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 เหมือนไฝนะครับ เหมือนไฝเลย มันจะเกิดขึ้นกับใบด้วย กับลูกฝรั่งด้วย แต่ว่าสแครปเนี่ยมันต่างจากไอเชื้อรานะครับ เชื้อราคือมันจะกินเข้าไปข้างในเนื้อฝรั่งเลย แต่ว่าสแครปเนี่ยมันจะกินแค่บริเวณผิวแล้วมันจะเป็นจุดเยอะเต็มไปหมดเลย อ่ะ ตรงนี้ สำหรับเพื่อนๆแนวที่ปลูกแบบปลอดสาร ผมมีวิธีครับ เพราะผมเอามันอยู่แล้ว ไอ้สแครปนี่ก็คือเชื้อรานั่นเองครับ มันเป็นเชื้อราเลย ผมมองว่ามันเป็นเชื้อรานะ ผมไม่ได้ไปเอาความรู้อะไรหรอก เพราะประสบการณ์ผม ผมมองว่ามันเป็นเชื้อรา เพราะว่าตอนที่มันเกิดขึ้นของผมเนี่ย คือสวนรก ตอนที่ผมตัดหญ้า ไม่ค่อยได้ตัดหญ้า ไม่ค่อยมีเวลา อ่า ปัญหาก็คือมันรก ทั้งสูไอ้ทั้งพื้น ทั้งต้น มันรกมาก มันก็เลยทำให้เป็นแหล่งเพาะเชื้อราอย่างดีนั่นเอง มันก็แพร่ได้ แล้วทีนี้วิธีการป้องกันอ่ะผมเอาการป้องกันก่อนนะ ป้องกันก็คือพยายามตัดหญ้าตลอดเวลา ไม่ใช่ตัดทุกวันนะ คือให้หญ้าเนี่ยมันต่ำๆตลอด แล้วก็ดูแลทรงพุ่มต้นของเราเนี่ยให้โล่งโปร่ง ของผมเนี่ยหลายๆคนอาจจะขัดหูขัดตา โอ้โล่งขนาดนี้เลยเหรอ ผมทำแบบนี้จริงๆครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ย มันเป็นเดือนกันยา กลางเดือนกันยา ปลายเดือนกันยาครับ ปลายฝนต้นหนาว อากาศหนาวมา ตรงนั้นถ้าผมไม่ทำแบบนี้ อย่าว่าแต่สแครปเลยครับ ไอราสนิมไรแดงตามมาเป็นยวงเลย ผมก็เลยต้องจัดการป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเราป้องกันได้ก่อนเนี่ย ปัญหาเกิดมาเราจะได้ไม่กังวล ถ้าปัญหามันมาแล้วเราตามแก้นี่ยากครับ ผมจะไม่ค่อยทำแบบนั้น อ่ะทีนี้ แก้ไขยังไง แก้ไขก็คืออย่างที่ผมบอกป้องกันเนาะ แก้ไขก็คือถ้ามันเป็นแล้ว สมมุติว่ามันเป็นตรงนี้ โอ้อันนี้มีมีดอก อ่ะถ้าเป็นตรงนี้ ผมก็จะหักตรงนี้ออกไปเลย หักแบบนี้ แล้วทีนี้ถ้านี่เป็นส่วนที่เป็นไม่ว่าจะเป็นลูกหรือเป็นใบ เพื่อนๆอย่าทิ้งไว้แบบนี้นะ มันลามได้ เราต้องเก็บไอ้พวกใบที่เราเด็ดออกเนี่ย ที่มันเป็นสแครปเนี่ย เด็ดออกไปแล้วไปเผา เพราะว่าไม่งั้นเชื้อรามันลาม ถ้าเราเก็บทิ้งในพื้นที่ของเรา แค่นี้ครับ ไม่ยาก แล้วทีนี้การป้องกันอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นแล้วเด็ดออกแล้ว เราทำยังไงต่อไป เชื้อราในส่วนของผมนะ ผมจะใช้การจัดการในการใช้ไอ้น้ำส้มควันไม้ แล้วที่สำคัญนะครับ น้ำส้มควันไม้ อัตราส่วนนี่สำคัญมากเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าใส่เยอะมันจะดีนะ ใส่เยอะบางทีมันมีโทษ อันนี้สังไปศึกษาดีๆนะครับ แต่ถ้าผมผมใช้นะ ผมใช้หนึ่งต่อสองร้อย ในการฉีดพ่น เพื่อนๆหลายคนอาจจะหนึ่งต่อสองร้อยพูดให้ยากทำไม มันใช้ยากดิ เอาอย่างนี้ครับ เราชาวสวน เวลาเราฉีดพ่นเนี่ยเราใช้ถัง ยี่สิบ ลิตรอยู่แล้ว ในถัง ยี่สิบ ลิตรของเราเนี่ยเราใส่น้ำส้มควันไม้แค่ร้อยซีซี นั่นคือหนึ่งต่อสองร้อยในในความเข้าใจของผมนะ เนี่ยผมใช้แบบนี้ครับ แล้วการฉีดพ่น ฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้ในการป้องกัน ถ้าเป็นแล้วเราเราเด็ดออกแล้วเนี่ย การฉีดพ่นของผมผมจะใช้การฉีดพ่นในช่วงเย็น เพราะผมมองว่าพวกเชื้อราเนี่ยส่วนตัวนะผมไม่แน่ใจเพื่อนๆทำเหมือนกันหรือว่าใครทำแบบไหนนะผมจะฉีดตอนเย็น ถ้าเป็นการบำรุงใบต่างๆเนี่ยผมจะฉีดช่วงเช้า แต่ถ้าเป็นการจัดการกับเชื้อราต่างๆนี่ผมใช้ช่วงเย็น แล้วการใช้ของผมผมจะใช้ประมาณเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันฉีดหนึ่งครั้งเจ็ดวันฉีดหนึ่งครั้ง แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆอย่าฉีดแค่ครั้งเดียวพอให้เรียบร้อยจบไม่จบครับ การฉีดน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันเป็นสารธรรมชาติไอการที่เป็นสารธรรมชาติมันไม่เหมือนเคมี เคมีมันฉีดปุ๊บมันได้ผลมันเห็น แต่สารธรรมชาติมันต้องฉีดซ้ำฉีดซ้ำตลอด ไม่ใช่ฉีดตลอด ผมก็อาจจะพูดเบ้อเหมือนกัน คือฉีดสัก สี่ห้า ครั้งนะครับ ฉีดประมาณหนึ่งเดือน เจ็ดวันครั้ง เจ็ดวันครั้ง เจ็ดวันครั้งแบบนี้ฮะ ไม่ใช่ว่าฉีดแล้วต้นยังรกนะเพื่อนๆ จัดการที่ต้นด้วย แล้วฉีดด้วย ตรงนี้มันจะช่วยได้ แล้วที่สำคัญเวลาฉีด พยายามฉีดให้มันทั่วถึง ตรงนี้สำคัญมากครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ในการจัดการกับสแคป ถ้าเราทำแบบแนวปลอดสาร คือผมทำแบบนี้มันได้ผล ผมก็เลยมาแชร์เพื่อนๆให้ดูว่าเออผมทำแบบนี้นะ ส่วนเพื่อนๆคนใดเนี่ย ที่เจอปัญหานี้แล้วมีแนวทางแก้ไขที่แตกต่างจากผมเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับ แลกเปลี่ยนกันในส่วนตรงนี้ การแลกเปลี่ยนมันสำคัญนะครับผมมันจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกหลายคนที่เขาทำฝรั่งกิมจู แล้วเขามาอ่านคอมเมนต์ของเราเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเออมันก็มีแนวทางอีกหลายแนวทางนะที่จัดการตรงนี้ได้ แลกเปลี่ยนกันครับเพื่อนๆเพื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆคนต่อไปที่เขาทำฝรั่งนะสำหรับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่นี้ครับสแคปในฝรั่ง ก็เอาอยู่ครับ เอาอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไร ไปลองทำดูนะครับเพื่อนๆก็เป็นแนวทางหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ